อ่ะครับ วันนี้มาเจอกันนะครับ อ่าวันนี้เรามาดูวันนี้วันนะลืมบอกวันวันนี้วันที่ สิบ สิบเอ็ด อ่ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ เอาเรามาดูต้นอินทผลัมที่ อินอินทผลัมเพาะเมล็ดครับ ที่เราปลูกไว้ครับตอนนี้ อายุได้หนึ่งปีนิดๆครับ ตอนนี้ปรากฏว่าออกจันทร์แล้ว นี่ครับมาดูกันครับอินทผลัมต้นนี้ครับออกจันทร์แล้วนะครับหนึ่งปีนิดๆครับ เห็นไหมครับ ออกมาหนึ่งจันทร์ครับ นี่ โทษทีครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้หนึ่งปีนิดๆครับ ออกจันทร์แล้ว ต้นยังแบบ เทียบกับ ประมาณสัก เอ่อร้อยสูงความสูงมันก็ประมาณสัก เอ่อ สูงไหมครับ ประมาณหนึ่งร้อยได้ครับหนึ่งร้อยเซน หนึ่งร้อยยี่สิบได้ร้อยสิบร้อยยี่สิบครับประมาณนี้ครับสูงสูงมัน ต้นอินทผลัมครับเพาะเมล็ดครับอันนี้เพาะเมล็ดกับมือครับไม่ได้ซื้อครับ จำไม่ได้แล้วว่าเมล็ดตัวนี้เป็นบาฮี กินผลสดหรือว่าเป็นเอ่อพันธุ์แห้งครับ เพราะว่าเพาะไว้หนึ่งปีกว่าแล้ว เข้าปี ผมไม่แน่ใจนะแต่ไม่ไม่ถึงสองปีครับตัวนี้ เพราะว่าไอ้ต้น ต้นนี้มันต้นสามปีเนี่ยตอนนี้ ตอนนี้ต้นสามปี นี่เห็นไหมฮะต้นสามปี สภาพตอนนี้ก็คือด้วงมันกินครับ เป็นอย่างเงี้ย ไม่ค่อยมีเวลาช่วงนั้นผมยังไม่ดูแลสวนเต็มที่ นี่ฮะอินทผลัมอันนี้สามปีครับ สามปีปลูกวันที่ห้าธันวาคมปีห้าเก้านี้อันนี้ปีหกสาม ห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสาม เก้าหกสิบหกเอ็ดหกสอง หกสามสี่ปีสิใช่ไหม ปีปีอะไรเนี่ยสี่ปีนี่สามปี สี่ปีครับสภาพ อันนี้ปีกว่าครับ จะสองปีแล้วล่ะอะไรผิดนะ น่าจะมาสัก พฤษภาเนี่ยครบสองปีเนี่ยเนี่ย เพาะเมล็ดครับผมเพาะเมล็ดกับมือเลยนี่ ไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเดี๋ยวเรามาดูกันทีนึง วันที่จันทร์มันเริ่มบาน จันทร์เพิ่งเห็นผมเพิ่งเห็นเมื่อวานนี้เอง ไม่ได้สังเกตครับ ดูอีกครั้งครับนะอินทผลัมครับเพาะเมล็ดครับ ลุ้นกันครับว่า หลังจากนี้เป็นตัวผู้ตัวเมียแล้วก็ ถ้าเป็นตัวเมียก็ลุ้นอีกครับว่ารสชาติมันจะ เป็นไงครับโอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงก่อนครับสวัสดีครับ